ตัวอย่าง การบอก ชื่อฉายาและสมณบริขาร การบอกชื่อฉายาและสมณบริขารนั้นแม้จะมีจุดมุ่งหมาย เพียงเพื่อบอกให้ทราบฉายาและสมณบริขารก็จริงอยู่ แต่ก็ควร มีรูปแบบ รักษารูปแบบที่พระโบราณอาจารย์ท่าน ได้วางไว้ ซึ่งจะขอยกตัวอย่าง แบบ การบอกบริขาร และชื่อฉายาของพระมหาเถระ รูปหนึ่ง ตัวอย่างดังต่อไปนี้ ต่อไปนี้พระสงฆ์จะได้ทำอุปสมบทกรรม ยกตัวเธอขึ้นเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ในกรรมวาจาอุปสมบทนั้นจะต้องยกชื่อเธอชื่อพระอุปัชฌาย์ขึ้นสู่กรรมวาจา ชื่อของเธอเป็นภาษาไทยไม่สามารถจะยกขึ้นสู่กรรมวาจาได้ จึงต้องตั้งชื่อเธอเสียใหม่ในพระพุทธศาสนานี้ ให้เธอชื่อว่า ถาวโร เมื่อคู่พระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนาโมสิ เธอชื่ออะไร เธอพึงหมายเอาตัวเธอและตอบท่านว่า อาหังพันเต ถาวโรนามะ ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าชื่อว่าถาวระ ส่วนพระอุปัชฌาย์ของเธอมีชื่อว่า สุจิตตะ เมื่อคู่พระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่า โกนามะเตอุปัชฌายโย พระอุปัชฌาย์ของเธอชื่ออะไร เธอพึงหมายเอาตัวข้าพเจ้าแล้วกล่าวตอบท่านว่า อุปัชฌายโยเมพันเตอายสมาสุจิตโตนามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระอุปัชฌาย์ของข้าพเจ้า ชื่อว่าสุจิตตะ ต่อไปนี้ จะได้บอก ให้เธอรู้บริขารว่า อย่างนี้ชื่อนี้อย่างนี้ชื่อนี้เพื่อจำไว้ใช้ในอธิฐานกิจต่อไป ต่อแต่นั้นพระอุปัชฌาย์จะกล่าวภาษาบาลีนำว่า ปะธัมมังอุปชังคาหาเปตโพ อุปชังคาหาเปตวาปัตตะจีวรังอาจิคิตพันติ หิทังอุปสัมปทายะปุริมกิจจังภควตาวุตตัง ตันธานิมยาเตอุปชายเยนะสตาตถาจิคเนนะอนุกาตพังโหติ ตันเตสกจังโสตพัง อยันเตปโต นิบาตสำหรับใช้บิณฑบาต อยังสังฆาติ นิพาสังฆาติสำหรับสอนนอก อยังอุตราสังโฆ นิพาอุตราสงฆ์หรือจีวรสำหรับผม อยังอันตรวาสโก นิพาอันตรวาสก หรือสบง สำหรับนุ่ง คัจฉาอมุมหิโอกาเสติทาหิ